เรามาช่วยทำกันทำกันเลย เรียน เดินซ้ายขวา ที่หน้าเรา
ใส่กระมังหน่อย
ตัวด้วยกัน
เข้าใจดูดินั่งดีๆนั่งดีๆ ไม่ต้อง action ก็ได้ พี่ใหญ่
หกปีแล้วครับไม่ได้มา ล่าสุดก็ตั้งแต่อยู่วัดหลวงตา
ครับ
ไม่เอาน้อง
ฮะ
น้องยังไม่ตื่นเลย
น้องไม่ตื่นก็อุ้มมาทั้งหลับๆอ่ะ เป็นไรไปอ่ะ
อันนี้ก็ยังไม่ตื่นเลยค่ะไปโกยเอา ปิดเทอมแล้วปิดเทอมสองสามสองสามวันก็ไปให้เรียนต่อ
ลูกสาวเล็กลูกสาวใหญ่ ลูกสาวทั้งสองสาว
มาก็ได้
เดี๋ยวนี้มาพร้อมแล้วยมเป็นยมเอป๊อบ ยมนิ่ง ฮะป๊อบอยู่ไหน ฮะ จำศีล เดี๋ยวนี้ขออ่านเออยมเป็นไม่อยู่ยมเอก็ไม่อยู่ฮะ จิตใจ
ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือจิตใจนะ
คนละใช่เหรอ
คนละใจเหียใจอันจิตใจมันต่างกันนะ กี่ชั่วโมง
เกือบสี่ชั่วโมงนะอีกสิบห้านาที
เกือบเกือบสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงสี่สิบห้านาที เออป๊อบ
ก็สามชั่วโมงกว่าค่ะหลวงพ่อ
ชั่วโมงกว่า
สามชั่วโมงกว่า
เออสามชั่วโมง ยมเอ อ่ะ อ่ะ เคยเคยครับ นะทำทุกวันไหม
ทำเกือบทุกวัน
เกือบ
ใส่หลาย
ยมเอได้ยี่สิบนาทีแล้ว
เจ้าค่ะ ก็เจ้าค่ะ
อ่า
ตีสามนอนไม่หลับก็เลยจัดเลยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวนี้ร้อนร้อน อ่า ไม่เห็นพอใจแล้ว ไหนเมตุ้ย ชนะหรือยัง
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาค่ะ
สิบเอ็ดพฤษภา
ค่ะ
อ่า แล้วน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรคะน้องชื่อน้องน้องอะไร น้องชื่อพอดี ชื่อพอดีเจ้าค่ะ
พอดี
เจ้าค่ะ
มีพอใจพอดี
เจ้าค่ะ พอดีแล้วเจ้าค่ะไม่เอาอีกแล้ว สองคนแล้วเจ้าค่ะพอแล้ว
พอพอดีเป็นเป็นเป็นชายหรือเป็นหญิง
เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายเจ้าค่ะ
พอดีสกปรกเป็นพระนะพอดี
กำลังฝึกเจ้าค่ะหลวงพ่อ
กำลัง
กำลังไม่มีหูฟังเลย ไปอย่างเดียว เหนื่อยมากเจ้าค่ะหลวงพ่อวันๆไม่ใช่สนุกเลี้ยงหลาน
ผมบอกแล้ว ไอ้เป็นแม่ออกก็ไม่เกี่ยวกับกับลูกกับหลาน ฮะมันลูกกับหลานก็โตไปแล้ว ฮะ
เดี๋ยวอีกอีกสักนิดนึงเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อีกนิดหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ใช่ผมได้ยินหาปีแล้ว อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
อีกนิดนึงเขาก็ออกมาอีกคนนึง
แล้วว่าแล้วแล้วว่าชาติหน้าได้ อีกนิดหนึ่ง เออ แล้วชาติหน้าจะจะ จะเรียนลูกหลานอีกนะ
กลัวอยู่เจ้าค่ะหลวงพ่อกลัวอยู่พยายามจะหนีอยู่เจ้าค่ะ
เอ๊ยยอมเอทำอะไรฮะ ทำไมไม่เห็นปล่อย
โยมเอต่อไปค่ะ
ฮะ มันมีแต่หมากับแมว
หมาตัวเดียวเจ้าค่ะหลวงพ่อ
หมาตัวเดียว แมวหลายตัว
ไม่มีเจ้า
ไม่มี อืม
ไปทำอะไรมาโยมเอ
เออ เดี๋ยว
โยมเอไปเที่ยวเจ้าค่ะ
ไปเที่ยวทั่วโลก
ไปเที่ยวทั่วโลกนะแต่โยมเอมีตังค์เยอะ
ครับ เกาหลีไต้หวันมาเก๊า
ไปญี่ปุ่นเจ้าค่ะ
ญี่ปุ่น อืม รับแล้ว
แต่หนูหนูบอกยายวันไปแล้วโทรไปสองครั้งหนูปฏิเสธทั้งสอง
เออ โอ้ เหรอ มันลาออก ไม่กี่เดือน
อ๋อ ไม่กี่เดือนกลับมาเหรอเจ้าคะ
ไม่ จะกลับมาที่นี่เก็บของเลย
อ๋อ กลับบ้าน อายุเยอะแล้ว
อายุ I already heard ice cream, ice cream, ice cream.
Um, it's chocolate chip. The rest is uh, strawberry chocolate.
อ๋อวานิลา
ทำไมต้องเรียนปลอดภัยต้องเป็นพ่ออยู่
คุยกับปู่ ปู่บอกว่า
นะ
กำลังไปมาปู่เขาบอก มาเลย
ปุ๊บมาเลยเดี๋ยวนี้ไม่มาแล้วปุ๊บไม่มาแล้ว
จะมาอีกนะคะ มาอีกนะคะ ชวนน้องพอดีมาด้วยนะ
แล้วหลวงพ่อชวนสามคนนะ โยมเอโยมคุณโยมเออก็ นะมาภาวนานะ รู้อะไร ไม่ไม่รู้ผี ไม่ไม่คิดว่านะ เมื่อคนคนขาตัวตายวิญญาณไปนรกทันที ไม่มีเวลาเลือก จริง คนที่ขาคนวิญญาณไป ไปไปนรกทันที ไม่มีการเลือก ขาตัวเองก็เหมือนกัน
เขาคุยกันอยู่สองคน กลัว
โอ้ยไม่ต้องกลัวอะไร
เดินถ้าเดินจงกรมป๊อกป๊อกป๊อก
โอ้ยมัน มันรู้ไม่ได้นะ เจ้านรกเขาก็ตึงตึงก็ถึงมานะ เออ เนี่ย เนี่ยสองสองนาทีก่อนก็หลวงพ่อก็คุยกัน ออกมาออกมานะ ส่วนมากก็คนที่มีโรคมากนะจะเป็นผี โรคโรค อืม มีคนที่ขโมยนะนะ เออคนที่ฆ่าคน และคนที่คิดเอ่อ กาเมสุมิจฉาจาระก็ไม่มีทางเลือกไปนรกทันที
กาเม
เมื่อขโมยเล็กๆน้อยๆก็ไม่อาจจะไม่ต้องไป วาดภาพวาดภาพแล้ว พอใจวาดภาพเลย
วาดภาพให้
วาดภาพให้หลวงพ่อ
ทำอะไรเขียน A B C เรื่องเศรษฐกิจนี่แหละมันไม่ดีมากๆเลย
เรื่องเศรษฐกิจ
เจ้าค่ะไม่ดีเลยเศรษฐกิจไม่ดี ไม่ดีจริงๆคนไม่มีเงิน
เนี่ยใช่ ไม่ต้องซื้อปุ๋ยนี่เนี่ยสมัยก่อนมันเนี่ยชาวนาไม่เคยซื้อปุ๋ยนะ
โอ้ยตอนนี้ตอนนี้ทุกที่เหมือนกันหมด ทั้งประเทศ
มันโลภมากนะมันโลภมากมันปัญหามาก
ไม่ได้โลภหรอกค่ะหลวงพ่อ
โลภ
มันแบ่งปัน
อยากได้อยากได้โทรศัพท์อยากได้รถยนต์อยากได้นี่อยากได้ไปเที่ยวนี่เนี่ยมันโลภมากนะ ของเราก็ ต้องการอะไรฮะ ข้าวกินนะฮะนอนหลับ เนี่ย สำหรับร่างกายดูแลร่างกายเหรอน้ำดื่มข้าวกินนะบางทีก็ยา
ก็อยากให้
ก็กินทุกวันกินงอไหม ไม่มีปัญหา
เจ้าค่ะ กราบขออภัยด้วยนะเจ้าค่ะบางทีเพชร
แต่แต่ยอมเพนไม่อยากกิน
นานๆมา
อ่า
นานๆมาวัดทีนึง
ไม่ไม่มานานนะยอมเพนไม่มานานก็มันมันมันไม่มีอะไรคุยกัน
มันอั้นเจ้าค่ะมันอั้นมันอั้นมันอั้นอยู่ในใจ
มันไม่มีมันมีอะไรคุยกันนะ
ไม่มีที่ออก
รับพรรับพร ยะถาวาริวหาปราภาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามานิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวตวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะภิวาทนาสิเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเดวตาสาปพุทธานุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเดวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเดวตาสาปสังฆานุภาเวนะสดาสติภวันตุเต
สาธุ
เนี่ยเนี่ยต้องต้องมาที่วัดเนี่ยมันสวดมนต์นะ มันเสียงดี นะ ไอ้เข้าใจมานี่
หลวงพ่อหลวงพ่อบอกให้เขาบวชเลย
นี่ อ่า
เขาเป็นคนโสด
อ่าใช่ถามหลายครั้งแล้วไม่ออกไม่ออก นะ โอ้ย
สามครั้งนะคะ
ต้องแม่มาด้วยเนี่ย ครับ
กราบสามครั้งลูก
ลูกก็ไม่ได้มือสองแต่นี่ต้องการมือสาม
โอ้
โอเคเอาไอศครีมก่อน เนี่ยเนี่ย ไม่เอาเหรอเอาอันนี้ ไม่ชอบไอศครีมเหรอ
ไปช่วยหลังช่วยหลัง
เนี่ย
กราบก่อนกราบก่อนนะคะ
ครับแล้ว
พอแล้ว
โอเคเลย
เอามาสองอันเลย
โอ้เก่งเก่ง โอ้
เก่งจังเลย
ทุกอย่างตลอดครับโยมเพนนะ